รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I can say.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ I Can Say ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะฮะ
I can say
พูดได้เซ่ด้วยความมั่นใจของเรานะครับ แล้วก็พูดง่ายๆในชีวิตประจำวันในแต่ละอาชีพได้หมดเลยนะฮะอยู่กับผมตูนวรัตน์และน้องอิงกี้ด้วย
ค่ะ
สวัสดีอิงกี้ครับ
สวัสดีค่ะพี่ตู
วิทยากรของเรารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ
น คิดอะไรกับอิงกี้หรือเปล่าคะเนี่ยถามแบบนี้
ก็เหมือนพนักงานร้านสะดวกซื้อไง
เอาเหรอ
คนคิดอะไรเขาจะมาถามรับขนมจีบซาลาเปาทำไมล่ะ
เอาเหรอเอาลืมลืมลืม
คือวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องบทสนทนาในร้านสะดวกซื้อหรือที่เราเรียกกันทับศัพท์พวกมินิมาร์ทอะไรพวกนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ ซึ่งกระจายอยู่ทุกแห่งของประเทศเลย
คือ ครับผม
เป็นด่านแรกในการที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยากจะซื้ออะไร ไม่ว่าจะซื้อหาซิมการ์ดหรือว่าของกินของใช้นะคะ
มีหมดเลย
ใช่ต้องไปเลย
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะฮะ เรียกว่าสะดวกสบายมาก ๆ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องคุยกับพนักงานขายเป็นด่านแรกเช่นกันครับผม เขาจะเจอกับสถานการณ์แบบไหนบ้างไปชมพร้อม
ค่ะ
ๆ กันเลยครับ
Hello, may I help you?
Hi, I'm looking for a plain t-shirt. Do you have any?
Yes, we do. They're on the second shelf on your right.
Excuse me, can I try it on?
I'm sorry, sir. You cannot try it on, but you can bring it back with the receipt within 7 days to exchange for a different size.
Thank you. Do you sell any alcohol beverages?
Yes, we do. But we only sell them from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to midnight.
Oh, okay. Thanks.
Do you have a member card?
No. Do you sell SIM cards?
Yes, we do. We have SIM cards from all network.
Do you have any promotion?
I'm sorry, we don't. They are all the same price, 59 baht.
Do you do top-ups?
Yes, they are all top up. Very good networks.
No, I mean, I want to put more credit into my SIM card.
I am sorry, sir. We don't take credit card.
Okay, <laughs> never mind.
Would you like to buy this chocolate biscuit? It's on promotion, buy one get one free.
No, thank you.
Can I get you anything else?
No, that'll be it.
นี่แหละฮะ ETV Shop ของเรานะครับ แต่พนักงานนี่ดูงงๆกันเหมือนกันนะ
จริงๆ แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาเจอใครเข้ามาด้อมๆมองๆนะคะ แบบไม่ใช่ต้องสงสัยนะ
ไม่ใช่จะมาขโมยของ
ใช่มาด้อมๆมองๆ เอ๊ะเขากำลังเหมือนจะหาของเราสามารถเสนอตัวช่วยเขาได้เลยนะคะ
ครับ
สามารถพูดได้ว่า May I help you?
อืม
May I help you แปลว่าให้ช่วยอะไรไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่ชาวต่างชาติเข้ามาในร้านแล้ววิ่งหนีเลยนะฮะ เข้าไปถามเลยว่าเขาต้องการอะไร เผื่อเราจะมีอะไรที่ช่วยเหลือหยิบให้เขาได้ ทีนี้กรณีในบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ค่ะ
เสื้อในร้านเนี่ยมันลองไม่ได้แต่ถ้าลองได้อนุญาตให้ลองนี่จะพูดยังไงดีครับ
อา เวลาคนเขามาถามเนี้ยค่ะ เขาอาจจะถามว่า Can I try it on?
อืม
แปลว่าให้ฉันลองได้ไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าได้ก็บอกว่า Yes, you can try it on แต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่ได้นะคะ
อื ม
ให้ลองไม่ได้แต่สามารถที่จะนำกลับมาพร้อมกับใบเสร็จและมาเปลี่ยนของใหม่ภายใน
อืม
7 วัน
โอ
จะพูดว่า
้
You cannot try it on, but you can bring it back with the receipt within 7 days to exchange for a different size หมายถึงว่า
อืม
ไม่สามารถลองได้แต่ต้องเอากลับมาพร้อมกับ
เอามาเปลี่ยนขนาด
receipt นะคะ
อืม
ที่แปลว่าใบเสร็จ within 7 days นะคะ for a different size ก็คือเอากลับมาได้ภายใน 7 วัน
ครับ
แล้วก็มาแลกเป็นไซส์อื่นได้ สมมติลองแล้วแบบใหญ่ไปหรือเล็กไปก็สามารถมาเปลี่ยนได้
อืม เอามาเปลี่ยนแต่ทีนี้เนี่ยแหมชาวต่างชาติของเราก็ชิลเหลือเกิน ลองเสื้อปุ๊บอยากได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อเลย ซึ่งกฎหมายในต่างประเทศเนี่ยเขาจะซื้อได้ทุกที่ทุกเวลา
ค่ะ
ที่มีขาย แต่บ้านเราเนี่ยจะมีเรื่องของเวลาในการขาย มีช่วงที่ขายได้ขายไม่ได้ เราจะอธิบายเขายังไงดีครับ
ค่ะ ขั้นแรกเขาน่าจะถามก่อนว่าที่นี่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายหรือเปล่านะคะเขาอาจจะถามว่า
ครับ
Do you sell any alcohol beverages? นะคะแปลว่าที่นี่ขายเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์บ้างหรือเปล่า
อืม อืม
และหลังจากนั้นถ้าเราจะบอกเขาว่าเราขายเฉพาะบางช่วงเวลานะคะ สามารถอธิบายเขาไปได้ว่า We only sell them from 11 to 14 and 17 to 24 หรือจะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ
อืม
We only sell them from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to midnight
อันนี้
ก็ได้เหมือนกัน
ได้ใช้แน่นอนในกรณีที่เวลานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในร้านแล้ว
ค่ะ
เราขายให้ไม่ได้จริงๆเพราะมันผิดกฎหมาย อันนี้จะได้อธิบายให้เขารู้ว่าเวลาที่ขายได้ขายไม่ได้คือช่วงเวลาเท่าไหร่บ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยกฎหมายของประเทศไทยก็คือการไม่จำหน่าย เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่ให้กับเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ อายุไม่ถึง
ค่ะ
20 ปี
เอ้าอิงยังเป็นผู้เยาว์อยู่เหมือนกันนี่คะ
ยังไม่ถึง 20 ปีเหรอ แต่ไม่ซื้อไม่สูบไม่ดื่มมาดีแล้ว อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่เราต้องอธิบายให้เขายังไงครับเผื่อมีแบบเด็กวัยรุ่นต่างชาติมาซื้อ
ค่ะ ค่ะ ถ้าจะอธิบายว่าเราการที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของมึนเมาต่างๆ รวมถึงบุหรี่ให้กับผู้เยาว์เนี่ยถูกห้ามไว้โดยกฎหมาย คือทำไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ยสามารถพูดได้ว่า
อืม
selling alcohol beverages and cigarette to people under 20 is prohibited.
อืม
Prohibited เนี่ยแปลว่าถูกห้ามไว้
อืม
ถ้าละเมิดก็คือผิด
อาจจะถูกปรับหรือผิดกฎหมายใดๆก็แล้วแต่
ใช่ ต้องถูกลงโทษนะคะ หรือผู้เยาว์เนี่ย people under 20 เนี่ย เราอาจจะเรียกอีกอย่างได้ว่า minor ซึ่งแปลว่าผู้เยาว์เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เรียกว่า minors ก็สามารถครอบคลุม
ใช
ถึงคนที่อายุต่ำกว่า
่
20 ปีได้เช่นกันนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่เขาอาจจะงงๆกันเรื่องของบัตรสมาชิก
อืม
Member Card เมื่อสักครู่นี้มีการพูดคุยอะไรยังไงกันบ้างครับ
อาจจะถามว่า Do you have a member card?
อืม
หรือว่า Did you join a membership program? ก็ถามได้เหมือนกันสองอย่างนี้ก็คือแบบว่าอันแรกจะเป็นแบบว่าคุณมีบัตรสมาชิกหรือเปล่า อันที่สองจะถามว่าคุณได้เข้าร่วมระบบสมาชิกของเราหรือยังค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ชาวต่างชาติก็อาจจะไม่ได้มีบัตรสมาชิกเพราะไม่ได้มาซื้อเป็นประจำเหมือนพวกเราชาวไทยเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ถ้าถามเขาว่าแบบคุณต้องการจะลงทะเบียนสมาชิกไหม ก็อาจจะถามเขาว่า
อืม
Do you want to register the membership program?
อืม
Do you want to join the membership program?
ครับ
ได้ทั้งคู่เลยค่ะ
ก็อาจจะสมัครสมาชิกและได้สินค้าในราคาพิเศษในการซื้อครั้งต่อไปนะฮะทีนี้เนี่ยมาถึงตอนที่เขาถามว่า do you sell SIM card ก็คือมีซิมการ์ดขายหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีประโยคต่อเนื่องว่าdo you do top ups คือตรงเนี้ย top up ในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงคุณภาพสัญญาณที่แรงขึ้นหรือหมายถึงอะไรที่เพิ่มเติม
หมายถึงการเติมเงินค่ะ
อ๋อ
ย้อนไปที่ประโยคแรกก่อนนะคะ ถ้าถามว่าที่นี่เนี่ยมีการขายซิมการ์ดไหมพนักงานตอบว่า
ครับ
We sell SIM card from all networks at the same price นะคะ ก็
อืม
เราขายซิมการ์ดจากทุกเครือข่ายเลยในราคาเหมือนกันราคาเดียวค่ะ
เขาก็เลยถามเรื่อง top up มาพนักงานก็เลยเอ๊ะคิด่
ใช
ว่าหมายถึงความแรงของเครือข่ายหรือเปล่า
ใช่ Do you do top ups งงนะคะ ฝรั่งเลยถามอีกคำหนึ่งที่มีความหมายเดียวกัน
อืม
เขาถามว่า put more credit into my SIM card ก็คือมีการเติมเอาเงินแบบเครดิตเข้าไป
อืม ครับ
ในระบบของซิมการ์ด
แล้วตรงนี้เนี่ย
ความหมายเดียวกัน
พนักงานก็พยายามจะอธิบายแต่ลูกค้าก็เริ่มจะเซ็งเริ่มจะหงุดหงิดไม่สบอารมณ์แล้ว
ค่ะ
พนักงานของเราก็ยังพยายามจะขายของต่ออีกนะฮะ
ขายเก่งนะคะ
ครับผม
ขายอะไรคะ อันถัดไป
อันก็จะเป็นเรื่องของการบอกโปรโมชั่น
มีของเซลล์นะคะ
อืม
เรื่องนี้ก็สามารถบอกได้ว่า อันไหนมีโปรโมชั่นก็จะบอกว่า it's on promotion buy one get one free หรือว่า 50% off นะคะ แล้วแต่ว่าเป็นแบบไหน
อืม
ถ้าซื้อแล้วมีการแถมก็จะเป็นสมมติซื้อ
อืม
2 แถม 1 ก็จะเป็น buy two get one free นะคะ หรือว่าลด 30% อาจจะเป็น 30% off
ก็เป็นข้อเสนอให้กับลูกค้าเผื่อว่าจะได้ยอดขายเพิ่มเติมนะฮะแต่ตอนจบนี่เขาไม่เห็นมีถามรับขนมจีบซาลาเปาเลยอะจริงควรถามไหมหรือถามอะไรที่เป็นรูปประโยคแบบนี้เพิ่มเติมได้
ก็ได้เหมือนกัน ค่ะ ใช่ อาจจะถามว่า can I get you anything else หรือว่าถามว่า would you like anything else คุณต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม เผื่อว่าเขาจะนึกขึ้นได้แล้วก็ซื้อของเราเพิ่มเติมในร้าน
ใช่หลายครั้งเนี่ยเราแบบเตรียมมาแต่ไม่ได้จดมาบางทีเราก็ลืมไปบ้างพอพนักงานมีการถามแบบนี้แล้วก็เออนึกขึ้นมาได้เลยว่าเราลืมซื้อหรือว่าลืมหยิบอะไรกลับบ้านไปบ้างนะคะ
อีกหนึ่งอย่างที่เราเจอบ่อยๆในร้านสะดวกซื้อเนี่ยบางทีเราซื้ออาหารแช่แข็งต้องการให้เขาอุ่นร้อน
ค่ะ ค่ะ
เราคนไทยเราก็จะบอกพนักงานเคาน์เตอร์ว่าเวฟให้หน่อยค่ะเวฟให้หน่อยครับแต่จริงๆภาษาอังกฤษเนี่ยมันต้องพูดว่าอะไรครับ
ถ้าเกิดว่าอาหารที่แบบแช่แข็งนะคะเขาจะเรียกภาษาอังกฤษว่า
อืม
frozen food นะคะ
อืม
เวลาเราไปที่เคาน์เตอร์แล้วอยากจะให้เขาอุ่นให้หน่อยเนี่ยอย่าไปพูดว่า please wave it for me
อืม
ไม่งั้นจะกลายเป็นเขาจะหยิบขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้ค่ะ
อ๋อเคลื่อนไหวไปมา
โบก <laughs> เวฟใช่กลายเป็นแบบโบกอาหาร
เหมือนเล่นเวฟ พนักงาน3 คนต้องมายืนพร้อมกันทำท่าเดียวกันซึ่งมันเสียเวลามากนะฮะ
ซึ่งไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้นะคะถ้าเกิดจะบอกให้เขาอุ่นร้อนให้หน่อยนะคะ
ครับ
สามารถพูดได้ว่า Can you heat it up for me หรือว่า Can you warm this food
อ๋อต้องบอกด้วยว่า warm this food ไม่งั้นเขาอาจจะ warm ร่างกาย <laughs> อบอุ่นตัวเองได้
ใช่อันนั้นเรียกว่าเป็น warm up ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าอุ่นร่างกายจะเป็น warm up แต่ว่าอันนี้เป็น warm this food หมายถึงว่าอุ่นอาหาร
เวฟไม่ใช่กริยานะ ฮะ
heat up ก็ได้เหมือนกัน
ครับคือทำให้มันร้อนนั่นเองนะฮะไหนๆพูดถึงเรื่องความร้อนแล้วอีกอย่างนอกจากอาหารแช่แข็งเนี่ยบางทีเราซื้อบะหมี่ถ้วย
ค่ะ ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือโจ๊กแล้วต้องการน้ำร้อนในการชงกาแฟเองก็ดี
ค่ะ ใช่ ลูกค้าอาจจะเดินเข้ามาถามว่า where is the boiler where is the boiler แปลว่าเครื่องต้มน้ำอยู่ที่ไหน
มาถึงเวลาคิดเงินเสร็จคิดเงินจ่ายเงินเสร็จตอนนี้ร้านสะดวกซื้อบ้านเราไม่แจกถุงพลาสติกแล้ว
อืมเป็นนโยบายใหม่
ชาวต่างชาติบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเรารณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมของเพียบเลยแต่ไม่มีถุงใส่เพราะเราไม่แจกอธิบายเขายังไงดีฮะ
ค่ะ สามารถบอกเขาได้ว่าเราไม่มีถุงให้เนี่ย พูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ we do not provide plastic bags
อืม
นะคะ provide เนี่ยแปลว่าจัดหาให้
ครับ
คือเราไม่มี ถุงที่จัดหามาให้คุณนะคะคุณต้องหาถุงมาเอง
อืม อืม
หรือจะบอกเขาด้วยก็ได้ว่าเหตุผลเบื้องหลัง because we want to reduce the plastic waste เพราะว่าเราต้องการจะลดขยะพลาสติก
อันนี้เผื่อลูกค้าบางท่านสงสัยเราก็อธิบายเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะ
หรือบางกรณีก็อาจจะมีถุงผ้าไว้ให้
ใช่
จัดจำหน่ายให้ใส่ของแทนแล้วก็บอกทางไว้ได้ด้วยใช่ไหม
อือหือ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะบอกทางว่าคุณสามารถไปหาถุงผ้าได้ที่ไหนนะคะ ก็สามารถบอกได้ว่า you can find the cloth bags on the shelf at the corner อันนี้ก็จะหมายถึงว่า you can find ก็คือคุณสามารถหาเจอนะคะ
อืม
The cloth bag cloth ที่แปลว่าเสื้อผ้า แปลว่าผ้านะคะ cloth bag ก็คือถุงผ้า
อืม
On the shelf ก็คืออยู่บน shelf
ครับบนชั้น
at the corner ก็คือที่หัวมุมตรงนั้น
ครับผม
ก็สมมติว่าถ้าอยู่ซ้ายมือ shelf ที่ 3 ก็อาจจะบอกว่า on the third shelf on the left ก็ได้เหมือนกัน
ระบุไปเลยตรงไหนอย่างไรจะได้หาเจอง่ายๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะฮะวันนี้เรียกว่าครบเครื่องเรื่องของร้านสะดวกซื้อสามารถนำไปใช้ได้เลยสำหรับคุณผู้ชมพี่ๆน้องๆพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ดูอยู่นะครับเผื่อเจอนักท่องเที่ยวต่างชาติจะได้ไม่ตกใจกันนะฮะถ้าฟังไม่ทันชมย้อนหลังได้เลยครับที่
ค่ะ
www.etvthai.tv วันนี้ตูนและอิงกี้ลาไปพร้อมกันนะครับพบกันใหม่ในรายการ I Can Say สวัสดีครับ
I can say สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ